Fret not, father.
ไม่ได้ค่ะท่านพ่อ แส้ของท่าน
We have no need of thy flail.
เรามี ต้องใช้มันแล้ว อุ้ย
Tis only the flame quivering at misguided ash.
มันคือเปลวเพลิงที่สั่นไหว
Please avert thine eyes.
โปรดท่านจงละสายตา เชีย ฮือ นี่เหรอแม่ชี
I will snuff out these ashes for good.
ข้าจะดับเถ้าถ่านเหล่านี้ให้เสียให้สิ้น แล้วก็ใช้เวทนี้เหรอ อุ้ยเพลงเพราะจัด โอ้โห อืม